สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ สิบล่างนะคะ แอดใช้ชื่อสูตรว่านะคะ8555นะคะก่อนที่เราจะไปดูสูตรนะคะเดี๋ยวเรามา ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะก่อนที่เราจะไปดูสูตรนะคะมีสมาชิกนะคะถามถึงเรื่องนะคะ ห้อง VIP มานะคะ กลุ่ม VIP มานะคะต้องบอกว่านะคะแอดไม่มีกลุ่มนะคะที่แอดลง ทางเฟซที่บอกว่ายินดีกับสมาชิก VIP ที่ถูก62นะคะก็คือ จะเป็นสมาชิกในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือ สมาชิก VIP นะคะปีหนึ่งเนี่ยจะ24งวดนะคะ500 บาทนะคะต่อปีนะคะสมาชิกจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับ VIP นะคะจริงๆเปิดมานานแล้วนะคะเปิดจะครบปีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เปิดเป็นทางการนะคะจะมีแค่บางคนที่สอบถามเกี่ยวกับสูตรแอดแล้วก็อยากได้สูตรอะไรประมาณนี้นะคะแอดก็เลย บางคนเขาก็อยากจะให้น้ำใจอะไรประมาณนี้นะคะแอดก็เลยบอกเขาว่าถ้าจะรับน้ำใจเนี่ยก็เป็นการสมัคร VIP ไหมอะไรประมาณนี้นะคะก็สมาชิกจะได้อะไรบ้างนะคะใน VIP 500 บาทต่อปีนะคะก็คือ จะได้นะคะ10 สูตรนะคะต่องวดนะคะก็คือ1งวดเนี่ยสมาชิกนะคะสามารถขอสูตรนะคะ นำไปใช้ส่วนตัวได้นะคะ10 สูตรแบบนี้นะคะ ซึ่งสูตรนะคะสมาชิกจะเป็นคนเลือกสูตรเองนะคะว่าแต่ละงวดเนี่ยสมาชิกอยากจะได้สูตรไหนนะคะสถิติที่ แอดให้สูตรไปนะคะก็คือสถิติระยะยาวทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ สอบถามนะคะชุดเด่นตัวเด่นแต่ละงวดนะคะผ่านทางช่องทางไลน์นะคะหรือว่า Facebook ได้นะคะสำหรับถ้าสมัคร VIP แล้วนะคะเสร็จแล้วก็สอบถามนะคะชุด2ตัวบน3ตัวบนนะคะทั้งข้างบนข้างล่างนะคะที่แอดชอบได้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดอยากให้เพื่อนๆนะคะที่แบบว่าอยากได้สูตรไปใช้จริงๆนะคะ ถ้าสนใจก็ค่อยสมัครมานะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ซื้อแค่พอได้ลุ้นได้เสี่ยงไม่ได้อยากจะได้สูตรไปใช้ส่วนตัวนะคะสมาชิกไม่ต้องสมัครก็ได้นะคะเพราะว่าแอดก็ลงทาง YouTube ให้แล้วนะคะชุดสรุปก็จะมีทาง YouTube ให้แล้วนะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะได้สูตรนะคะไปใช้เป็นของตัวเองนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ย การที่เขาจะปล่อยหวยทาง Facebook นะคะทาง YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่มีสูตรเป็นของตัวเองนะคะหาสูตรไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ อยากได้สูตรนะก็คือใครอยากได้สูตรไหนเนี่ยแอดมีให้หมดแค่นั้นเองนะคะถ้าหากว่าสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์นะคะมีกันนะคะ583214นะคะพิมพ์เล็กนะคะ ถ้า Facebook นะคะถ้าในกรณีใครไม่มีไลน์นะคะก็ Facebook แอดนะคะชื่อมีกันพารวยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ มีไลน์เก่าของแอดนะคะไลน์นั้นนะแอดไม่ได้ใช้แล้วนะคะเครื่องโทรศัพท์เนี่ยอยู่กับลูกชายนะคะฉะนั้นถ้าอยากจะเข้ามาทักทายแอดก็ ไลน์นี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าสมัคร VIP เนี่ยพอ เข้าไลน์นี้แล้วแล้วก็สอบถามอยากสมัคร VIP แอดจะดึงไปนะคะอีกไลน์หนึ่งแค่นั้นเองนะคะก็ถ้าสนใจก็สมัครมานะคะอันนี้ไม่ได้บังคับนะคะแล้วแต่นะคะเผื่อเห็นมีสมาชิกถามนะคะว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะก็สามารถ สอบถามได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าสูตรที่แอดบอกนะคะว่าเป็น10ล่างนะคะ โดยแอดใช้ชื่อชุดว่า สูตร8555ก็คือ จะเป็น10ล่างนะคะ8ตัวนะคะ5สูตร หน่วยล่างนะคะ8ตัวนะคะ5สูตรนะคะแล้วก็แต้มรวมนะคะ2ตัวล่างนะคะ5ตัวนะคะ แต้มรวม2ตัวล่างนะคะ8ตัวนะคะ5สูตรนะคะก็เลยจะเป็นสูตรที่8ก็คือ8ตัว5 10ล่าง5หน่วยล่างแล้วก็5สูตรนะคะก็คือแต้มล่าง5สูตรแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะทำ10ล่าง5สูตรให้นะคะแล้วก็หน่วยล่างนะคะ5สูตรให้นะคะแล้วก็เอาไปจับคู่ชุดไว้ก่อนนะคะส่วนภาคต่อนะคะภาคต่อจากอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแต้มนะคะแล้วก็จะเอาแต้มมาตัดให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ10ล่างกันเลยนะคะ10ล่าง5สูตรเนี่ยนะคะสถิตินะคะ110งวดขึ้นนะคะ แต่แอดปิ้นมานะคะแค่50งวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรเลยนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะ หลักหมื่น2ครั้งหลักพัน หน่วยบน5ครั้ง10ล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1นะคะเท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะ10ล่างในสูตรที่1นะคะ2 3 4 5 6 7 9 0นะคะ สูตรที่2นะคะร้อยบน4ครั้ง10บนหน่วยบน2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เราจะได้10ล่างในสูตรที่2 5 3 4 5 8 9 0 1 2สูตรที่3นะคะหลักแสน5ครั้ง10ล่าง3ครั้งหน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 0บวก9เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก8นะคะเท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4นะคะเราจะได้นะคะ10ล่างในสูตรที่3นะคะ5 6 9 0 1 2 3 4สูตรที่4นะคะหลักแสน หลักหมื่นหลักพันร้อยบนหน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 4ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง6บวก0เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6นะ6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4เราจะได้10ล่างในสูตรที่4นะคะ6 7 8 9 0 2 3 4 สูตรที่5นะคะ หลักแสนร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 6บวก4เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2 6บวก4เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3เราจะได้นะคะ10ล่างในสูตรที่5นะคะ4 6 7 8 9 0 2 3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ นี่นะคะด้านหน้านะคะแอดพินมา50งวดนะคะแต่ว่าสูตรเดิน110งวดขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ เรามาดูตัวชนนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ2ตัวต่อมานะคะก็คือ3ตัวต่อมานะคะก็คือ4ตัวต่อมานะคะ ก็คือ9ตัวต่อมาก็คือ0เราได้ตัวชนนะคะในงวดนี้นะคะ2 3 4 9 0นะคะและหลัก10ล่างนะคะ2 3 4 9 0นะคะ อันนี้คือ10ล่างนะคะในสูตร8555อันนี้8ก็คือ8ตัว10ล่าง5สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน่วยล่าง5สูตรนะคะ นี่นะคะหน่วยล่าง5สูตรนะคะสถิติก็110งวดขึ้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรหน่วยล่างกันเลยนะคะ สูตรที่1นะคะเราใช้หลักแสน2ครั้ง10บน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6นะเท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1เราจะได้นะคะหน่วยล่างนะในสูตรที่1นะคะ2 3 4 5 6 8 9 1สูตรที่2นะคะหลักหมื่นหลักพัน10 10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 0บวก8เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0นะคะเราจะได้หน่วยล่างนะคะ ในสูตรที่2นะคะ2 3 4 6 7 8 9 0สูตรที่3นะคะหลักหมื่นร้อยบน10บน10ล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8เราจะได้นะคะหน่วยล่างในสูตรที่3นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8สูตรที่4เราใช้หลักหมื่น4ครั้งหลักพันร้อยบน10ล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อย ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 5ครั้งและบวกข้างที่1 0บวก8เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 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 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เราจะได้หน่วยล่างในสูตรที่4นะคะ4 5 6 8 9 0 1 2สูตรที่5นะคะหลักพันร้อยบน10บน10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0หา0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เราจะได้นะหน่วยล่างในสูตรที่5นะคะ0 1 2 3 4 6 8 9นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่นะคะสำหรับหน่วยล่างนะคะแอดเป็นมา50งวดนะคะแต่ว่าสูตรเดินจริง110งวดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราไปทำการเทียบชนนะคะ ตัวแรกนะที่ชนนะคะ2 4 6 8มีแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลยนะคะที่ชนในงวดนี้นะคะ2 4 6 8นะคะคือหน่วยล่างนะคะ เทียบชน5สูตรนะคะในสูตรนะคะ8 5 5นะคะ8ตัว10ล่างหน่วยล่าง5ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดกันนะคะ อันนี้หน่วยล่างนะคะ2 4 6 8 10ล่างของเรานะคะ2 3 4 9 0นะคะ เราจับคู่ชุดนะคะก็จะได้คู่ชุดนะคะ22 24 26 28 32 34 36 38 42 44 46 48 92 94 96 98 02 04 06 08นะคะทั้งหมดนะคะ20 ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะเราทำในลักษณะสูตร 8555 นะคะก็จะได้ คล้ายๆกันกับ สูตร2ตัวล่างมาตรฐานนะคะก็คือ 25 คู่ชุดตรงนะคะอันนี้ก็บางงวดก็ได้ 25 ชุดนะคะบางงวดก็จะน้อยกว่านั้นนะคะแล้วแต่ว่าตัวชนนะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีภาคต่อนะคะภาคต่อจากคลิปนี้นะคะก็คือเราจะมาทำแต้มรวมนะแบบ85นะคะ8555นะคะก็คือแต้มรวม8ตัวนะคะ5สูตรนะคะเสร็จแล้วเราจะนำแต้มนะคะมาคัดกับชุดนะคะ2ตัวล่างชุดนี้นะคะเพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะคะเราค่อยมาดูภาคต่อกันนะคะว่า พอนำแต้มมาตัดแล้วเนี่ยก็จะเหลือ2ตัวล่างนะคะชุดเด่นชุดไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ